สวัสดีครับผมจะเล่น Lightning แบบไม่ใส่การ์ดเหยียบกับดักมาดูกันว่าจะรอดกันไหม <laughs> รอดแน่นอนนะ ครับผม อาจจะแหลกๆนิดหน่อย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ก็ต้องทนหน่อย นะ คุณภาพ
A robot mouse is on site.
โอเค เอาจังหวะนี้เอาโดนแล้วครับหนึ่งเอาไปแล้วครับผมเหยียบกับ เดี๋ยวกับดัก <laughs> เดี๋ยวเตือนไว้ก่อนนะฮะว่า ผมเป็นคนขี้ลืมนะฮะชอบเหยียบกับดักบ่อย ฉะนั้น อาจจะเผลอไม่ได้โอเคผมคิดว่านั่นไง ปั๊บไม่โดนปั๊บจะตีไม่โดนอ้าวปลาโดนเข้าให้ครับผมเรียบร้อย ก็ได้ไป หุ่นยนต์2เค้ก2แล้วนะครับผม นะตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไปเก็บอันนู้น เพราะว่าถ้าเราไปเก็บตรงนั้นน่าจะไม่ทันนะฮะผมว่า เก็บเค้กก่อน เพราะว่าเราจะตัด ไป ตัด EXP แมวฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะ ก็เลยคิดว่าลองโดดดูเผื่อตรงนี้โดดถึงสรุปไม่ถึงนะฮะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชมเพื่อความ สบายใจนะฮะเครื่องผมกากนะฮะ
A mouse is on site.
เริ่มเกมมาเอาผมเกือบลืมนะฮะเกือบลืมเลยนะฮะว่ากับดักไปว่าไม่มี
The mice have cooked up some cheese.
การเหยียบกับดักนี่หว่าชิบ <laughs> เกือบไปแล้วนะฮะเจอรี่ครับผมปาไปดักก่อนนะครับผมคิดว่า ก็มาเอาแจกันฟ้าก่อนจะได้เคลียร์โอเค มาเอาเจอแมรี่ครับผมหนูตัวใหม่จากเซิร์ฟเอเชียนะครับผม ผมคิดว่าเอาปิงครับผมปิงครับจังหวะนี้เก็บลูกกอล์ฟไปก็เอาแลกกันครับผมแลกกัน เอาตีไปแล้วเรียบร้อยครับผมการชนะการโจมตีของผมก็ทำงานนะครับผม แล้วก็จับมัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคกินนม บอกเลยว่าผมเป็นคนที่แบบ ชิป <laughs> คือแบบใส่ปั๊บมันอ้าวโดนไปแล้วครับผมโจรสลัดแจกแผลแจกแผลครับผม ที่การแจกแผลนี่คือเราจะแบบว่าจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเอาพัดครับผม ช่วยได้แน่ช่วยได้โอเคพอหลังจากนี้ปั๊บ
A mouse has been rescued.
เมาครับผมเมาจาก skill พัดของแมรี่นะครับผมเอาใจกันมาครับผม กะว่าจะโดนนะฮะ ผมหยิบรีโมทมาก่อนนะครับผม โยนไปครับผมโดนแน่ครับแมรี่เอาแมรี่ครับผมจากเซิร์ฟเอเชียผม หยิบไปได้แล้วนะครับผมมีหนูล่องหนตัวหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะฮะ เมื่อกี้มีรอย แกะกล่องนะฮะซึ่งผมไม่ได้เป็นคนแกะ
A mouse has been rescued.
นี่ไงของมาอีกแล้วนะครับผมบอกแล้วแน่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  อย่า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  แน่นอนฮะผมก็ จะเจ็บคอไป
They pushed through the web of cheese.
ด้วยนะฮะ เอาโดนไปแล้วครับผมครบปี้ครับผมอ้าวแจกันไปไหนนั่นนะลูก เห็นนะว่าแจกันว่าวอ่ะเหรียญเกือบโดนไปนะเอาซ่อม อ่ะมัด สักทีอ่ะ warp ไหม warp สักที อันนี้ผมเป็นคนพากนะ เพราะว่า ถ้าผมอัดแล้ว ถ้าจะพูดไปด้วยก็ มันน่ารำคาญนะครับผมก็เลยมาอัดใหม่ที่นึงโจรสลัดก็บอก เฮนเน่เฮนเน่โยนเหรียญสักทอยปิงอีกแล้วครับ แล้วเป็ดก็ไปรับด้วยนะฮะสุดยอดมากนะจากที่เห็น คราวนี้จะเป็นสายแงนแล้วนะแงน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  นะผมโอ้ยมีโล่มีโล่ครับผมโดนใส่แก้วไปเคลียร์ไปนะครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเครื่องแหลกมากเลยนะฮะอยากจะไป reset เครื่องสักทีนะฮะซึ่งก็ reset ไปแล้วด้วย ก็ไม่หายสักทีนะก็เหยียบเศษแก้วไปอีกทีนึงเพื่อความจริง อัปป้าเขาให้โดนหมาจับแน่นอนวิ่งแบบนั้น เอื้อ เฮ้ยระเบิดใจจริง อ่ะว้าไปดูเอ้าเจอรี่ คิดถึงเจอรี่เพทันทีโอ้โหเอาAFK เอา AFK ครับผมเอา แจกันดำกู แจกันดำแย่งไม่ได้อะ เอาให้ลูกก๊อฟเอาให้ลูกก๊อฟอีก จะปลา อะได้สักทีขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะเจอรี่ อ่ะ จะให้ความร่วมมือไหมเนี่ยเห็นตอนแรกปลาน้ำแข็งใส่ เกือบโดนนะนั่นน่ะ ดีนะโดนนั่นแหละตามจริงโดนนะฮะแต่ว่าผมใส่การ์ด ชื่ออะไรแล้วนะ ไปดูต้นคลิปได้นะฮะ ลืมชื่อ โอเคผมว่าผมจะหยิบกับดักแต่มันไวเกินนะฮะไวเกิน เบรกไม่อยู่ อ่ะก็อ่ะ ยิงมาได้สักทีอ่ะไปส่องกล้องดีกว่า ส่องไปสักทีโอเคกินยาสักครู่ โอเคครับผมส่องอ่ะว้าบเข้าให้ครับผมไม่โดนสักคนนะครับผม ปาระเบิดโยนไปไกลๆก่อน เอาโจรสลัดก่อนเอาเหรียญชนกันนะฮะเอาเหรียญชนกับน้ำแข็งนะฮะอ่ะผมคิดว่า ลองวาร์ปเอาไม่ถึงนะฮะผมเกินระยะ ซึ่งเราจะต้องตีก่อนอ่ะผมไปเคลียร์ตัว FK ก่อน มันจะเป็นตัวปัญหากับเพื่อนนะฮะแล้วผมก็จะเป็นตัวปัญหาเหมือนกันนะครับผม ตัวปัญหาเหมือนกันนะแล้วก็ผมก็จะเสียเวลาด้วยนะ
A mouse has been
บินไปแล้วครับผม เนื่องจากนะฮะนี่เป็น ID รองนะครับผม ID หลักของผมคือ Kirito #207 นะครับผม เนื่องจากว่า <laughs> เอา ID รองมาเล่น ก็ ไปทำ
The mice have picked up some cheese.
โดนเฉยนะฮะ พากไปเอ้าลืม ผมเป็นคนที่ลืมไงตอนแรกผมตกใจเอ้าทำไมเหยียบกับดักได้อะ ผมว่าไปมัดด้านล่างดีกว่าแต่เจอรี่ขนชีสมาไง ผมก็เลย ขนชีสอยู่ไม่เป็นไรค้อนมาบังใครเรียบร้อยฮะผม บังใคร
A mouse has been rescued.
เรียบร้อยฮะผมปิงเป็นหนึ่ง step นะครับผม ตามเคย นะ ไอดีนี้ชื่อ Midoriya นะครับผม นะ Midoriya เฉยๆนะ <laughs> ตั้งจะ ผมตั้งชื่อว่า แกงเฉยๆอะคือแกงอ่ะไม่ตีหนู2ทีไม่โดน คือล่อยังไงก็ขึ้นไม่ขึ้นบนอ่ะ นะครับผมแต่ผมก็ปิงอีกแล้วนะครับผม ไม่ทันสังเกตทีนะเพราะป้ายชื่อมันบังอยู่นะฮะถ้าสังเกตดีๆคือโจรสลัดมันเหยียบกับดักไปแล้ว นะครับผมแล้วก็ตีโดนไป1ตัวนะครับผม
The mice have picked up some cheese.
แล้วก็ วาร์ปเข้าให้วางนี้เข้าให้ก่อนนะฮะ ตานี้ผมเกือบแพ้นะฮะ spoil ก่อนเกือบแพ้นะเกือบแพ้ คือผมปล่อย2ตัวนี้นานไปนะฮะ แล้วก็เพิ่มนี่ครับผมก็ได้แล้วตัวหนึ่ง มันเร็วเกินอ่ะคือเข้าใจไหมคือแบบ คือด้วยความที่คนปกติอ่ะมันไม่เล่นกันใช่ไหม แต่ด้านหาทำเกินนะฮะ ผมปาลูกกอล์ฟไปก่อนนะฮะเผื่อมันจะโดน ไอจังหวะนี้นะฮะไม่เป็นดีเลยนะฮะผมลืมกระโดดแล้วตี แล้วบังเอิญผมไปตั้งขยะบังไว้ก่อนแล้วก็ดันไป แล้วผมก็กระโดดไปหา ดันนะฮะลืมโจรสลัดครับผม เรียบร้อยฮะเมื่อกี้ใครปลาโดนเป็ดน้อย นะขนาดผมปิงนะนี่ อ๋อน่าจะเป็นเอ้าเพอไปเหยียบกับดักกันดีนะไม่แจกกัน วาร์ปเถอะ คนเล่น คนเล่นบอกลืม skill ไลนิ่งนะฮะโอเค จะขึ้นก็ไม่ขึ้นเนาะ คือผมลื่นน้ำอ่ะเข้าใจไหมคือมันมีน้ำอ่ะ คือท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะมันมีน้ำแล้วคราวนี้มันลื่นอ่ะคือมันลื่นแล้วมันทำให้เรากระโดดไม่ได้เนี่ย แพ้แน่ทุกคนอาจจะมองว่าแพ้แน่แพ้แน่ นะไม่แพ้นะ กินนมโชว์ไป1 step นะฮะ ตามเคย นะโอ้ กำ วางขยะปิดไว้ก่อนนะฮะ ไล่หนูนะฮะทำไมผมบอกว่าเกือบแพ้นะฮะโจรสลัดช่วยผมไว้นะฮะ โอเคตีไปแล้ว1แผล แล้วคือ ผมก็จะวาร์ปแล้วมันตีไม่โดนไงคือด้วยความที่มันแง้นเร็วเกินอ่ะ แง้นเร็วเกิน
เก็บระเบิดก่อนดีกว่าไปละ ทำ เอาประตูเปิดระเบิดเรียบร้อย จะสลัดเรา ล้มหมด ล้มหมด ชนะแน่ มาบเข้าให้พาไปไกลๆเลย ไปไกล พามาวัดไว้ที่เดิม ตรงนี้ ใครบอกด้วยนะว่าดึงสมอยังไงอะ วางระเบิด เอ้ย วางถังขยะสิ กินนมโชว์ฮะ โอเค ช่วยไม่ได้ชนะ เรียบร้อย <laughs> ขอจบคลิปละเด้อ บ๊ายบาย